เดี๋ยวพี่จะมาเล่าต่อ ถึงคนประเภทสุดท้าย ก็คือคนที่มีความสุข คนที่มีความสุขเนี่ยเขาจะมีความสุขทั้งตอนเนี้ยก็มีความสุขแล้วก็อนาคตเขาก็ยังมีความสุขอยู่ เช่นคนที่เขา รักที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขาก็ทำนะตอนนี้อย่างมีความสุขเลยสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันมีความพอใจที่เขาได้ทำสิ่งนี้ วันหนึ่ง วิธีคิด ไปส่งผลทันทีเลยกับอนาคต ทำให้เกิด ประโยชน์หรือเกิดสิ่งใหม่ๆต่ออนาคต แต่มันต้องเริ่มต้นจาก สิ่งที่เราชอบเรารักกันนะ แล้วมันจะนำไปสู่พวกอาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆหรือว่าเป็น องค์ความรู้ใหม่ๆ หรือเป็นแนวคิดใหม่ๆที่เกิดจากความรัก ความหลงบางสิ่งบางอย่างที่เราทำนะตอนนี้ความรักความหลง ไม่พูดถึงความหลงเนี่ยพูดถึงเป็นความรักแล้วกันเนาะ ความรักก็เหมือนกับ เรารักใครสักคนหนึ่งอะ เราก็จะ จริงๆแล้วมันต้องไม่ทุ่มเทนะแต่มันต้องทำด้วยความแท้จริง มันต้องบริสุทธิ์ใจอะแต่ถ้าทำด้วย ความไม่แท้จริงนั่นมันอาจจะเรียกว่าความหลงอะคือทุ่มเทเต็มกำลังเลย เพื่อจะได้สิ่งนั้นมาอันนั้นน่าจะเป็นความหลง แต่ถ้าความรักนั่นมันจะค่อนข้างแท้จริงอ่ะ มันจะค่อนข้างบริสุทธิ์อ่ะ ตัวอย่างเช่นความรักที่พ่อแม่มีให้กับลูก นะอันนั้นน่าจะค่อนข้างจะแท้จริงเห็นไหม เขาก็ต้องการอะไรอ่ะ เขาก็ต้องการสร้างคนคนหนึ่งให้มันดีช่วยเหลือตัวเองได้ แค่นั้นก็คงจะเพียงพอแล้วหรือ บางครั้งเนี่ย การยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง ช่วงปัจจุบันเสียสละประโยชน์ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า บางคนเขาก็สละนะ ใช่ มันก็ยังดีกว่า ที่เราไม่ได้สละอะไรเลยเพื่ออนาคต เหมือนตัวอย่างเช่นเหมือนตอนนี้ก็ได้เราทุ่มเทอ่านหนังสือเพื่อสอบเห็นไหม เราก็ต้องสละเวลา เราก็ต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่ออนาคต มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เห็นไหม สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นประโยชน์กับเรา ใช่ เราอาจจะไม่ได้รักหรือไม่ได้หลงตอนนี้แต่เราทำไปสักพักหนึ่งเราอาจจะหลงรักมันก็ได้ แต่เราต้องมองข้อดีมันให้เจอไงเพราะไม่งั้นตอนนี้เราจะไม่มีความสุข ถ้าตอนนี้เรามีความสุขโอเคเดี๋ยวมันก็ส่งผลต่ออนาคตข้างหน้า อย่างเช่นออมเงินเนี้ย พอออมเงินไปก็เพื่ออนาคต ถ้าวันข้างหน้าไม่มีเงินเหลือเงินเก็บมันก็ไม่มีเงินไม่พอใช้ ถูกไหม คือบางครั้งอ่ะ คือการใช้ชีวิตให้สุขสำราญอันนี้บางทีก็ดีนะ ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ ที่บอกว่า ก็อยากใช้แบบว่าไม่ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวลอะไรอ่ะ ไม่ต้องกังวลถึงอนาคตอ่ะก็อยากมีความสุขกับสิ่งนี้ให้เต็มที่อ่ะ หรือว่าไม่อยาก มีความทุกข์กับสิ่งนั้น ก็เลยหาอะไรมาทดแทน ให้สิ่งเนี้ยมันเติมเต็มมากกว่า จริงๆแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ คือมันเหมือนเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับกายใจเรา บางทีเราก็ต้องเปิดรับสิ่งแบบนี้บ้าง ไม่ใช่ว่า ไม่เอาฉันก็ไม่สุขตอนนี้ฉันก็ไม่สุขมันเหมือนมันต้องเปิดรับทั้งสองอย่างอาจจะเสียสละบ้าง อาจจะ ก็มีความสุขเต็มที่บ้างในแบบของเราอ่ะ ในสิ่งที่เรา รักที่เรารักเราชอบแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย เราก็ต้องประเมินให้ได้เราต้องรู้จักพอประมาณให้มันพอดีพอดี เพราะถ้าไม่งั้นแล้ว เราก็จะไม่มีความสุขมากขึ้น ถูกไหม คืออนาคตแหละเรารู้แหละเราทำเพื่ออนาคต แต่ณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เราทำทั้งหมดอ่ะมันก็ต้องมีความสุขด้วย ใช่ไหมถ้าเราดิ้นรนทำงานไปอย่างเดียวเลยหรือเราอาจจะซอยย่อยก็ได้พี่ชอบซอยย่อยนะ ซอยย่อยเป็นความสำเร็จย่อยๆย่อยๆ มันจะได้เป็นรางวัลย่อยๆย่อยๆเราจะรู้สึก มันต้องทนทุกข์ทำนะแต่นิดนึงมันก็มีความสุขได้นี่ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปให้ถึงปลายทางก่อนแล้วเราค่อยมีความสุข เราพยายามสร้างความสุขย่อยๆ เพื่อจะไปถึงจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ เขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยมองดูตัวเองว่าเรามีช่วงเวลาไหนไหมที่เราอะ ทำแล้วมีความสุข ทั้งในปัจจุบัน และก็ส่งผลต่ออนาคตด้วยนะ ก็คือทำทั้งตอนเนี้ย ที่รู้สึกพอใจทำพอใจเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อนาคตเนี่ย มันมีความหมาย มันมีความหมายกับเรา ต้องลองหาสิ่งนั้นดู หรือไม่ก็ทำไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยแหละ ให้มันมีความสุข และให้มันมีความหมายในอนาคตจริงๆแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นแต่เราอาจจะทุ่มเทเกินไป มันก็จะไม่พอดีแล้ว คือบางครั้งเนี่ยความสุขที่แท้จริง อาจไม่ได้มาจาก การที่เราไปถึงจุดหมาย แต่ความสุขอ่ะอาจจะหมายถึง ประสบการณ์ที่เราได้รับจากการเดินทางไปถึงจุดหมายที่สูงที่สุดก็ได้
ระหว่างทาง
ใช่นั่นคือระหว่างทาง มันอาจจะมีความหมายตรงนั้นมากกว่าก็ได้ แต่ถ้าเรา ไปโฟกัสถึงเป้าหมายอย่างเดียวเลยอ่ะ คือบางทีเราก็จะค่อนข้างจะละเลยกับ สิ่งที่เรา มีความสุขกับ ปัจจุบันของเราเนี่ย บางที สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะมากเกินพอแล้วก็ได้ สำหรับใครคนหนึ่งนะ สำหรับใครคนหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่แบบโอ้ มากมายมหาศาลของเขาเลยก็ได้ เขาเลยแนะนำให้เราอะ ลองทำสมาธิดู แล้วก็ใช้จิตเราเนี่ย พิจารณาร่างกายดู ลองนึกดูดิ เฉพาะ อารมณ์ที่เป็นแง่บวกลองนึกถึงอารมณ์ที่เป็นแง่บวก ทำแบบนี้ประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีอันนี้เขาแนะนำนะอยู่บ่อย
เหมือนที่เราเคยทำ
ๆใช่ก็คือเติมสิ่งที่ดีๆเข้าไป ให้ทบทวน ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ
คิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำ
ใช่ คือเหมือน เราต้องตอบสนองตัวเราเนาะ
อืม
ในรูปแบบที่แบบ ฉันก็พอใจกับสิ่งนี้
เหมือนกับดีใจกับความสำเร็จ
ทุกๆขณะ
เออ
ทุกๆขณะแล้วมันจะเกิดความหมายที่ยิ่งใหญ่
ทุกขณะจิต
การบันทึกอะดีนะ การบันทึกมันจะสร้างสมให้เราอะรู้สึกสำเร็จ แต่มันจะน่าเบื่อ แต่มันจะเห็นรีซอลทุกๆขณะ มันจะเห็นอยู่เสมอเสมอว่าเราไม่ได้ละสิ่งนั้นออกไปนะ เราก็ยังคงทำสิ่งนั้นอยู่ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันใดวันหนึ่งมันก็จะมีค่ามีความหมายของมัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยแหละ ต้องหาให้เจอ ต้องหาให้เจอ
คือบางทีเนี่ยเราอาจ จะกำลังทำอยู่แต่เราไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่ ใช่ แต่เรามักจะลืมไง
อืม
ลืมความสุขนะตอนนี้สวัสดีครับ
มานานแล้วเหรอ
สักพักแล้วครับ ประมาณนั้น
พี่เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ย คนคนเดียวเนี่ย จะมีด้วยกัน จะมีทั้งสี่ประเภทเนี่ยในตัวคน
ใช่
เนอะ
คือมันต้องเริ่มจากอย่างนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้ฟัง คือคนสี่ประเภทเนี่ย ประเภทแรกก็คือมันตั้งแต่เราเกิดเลยแหละเราถูกปลูกฝังมาเช่นนั้นว่า เราต้องยอมทนทุกข์ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อมีความสุขในอนาคต จนแม้กระทั่งเราอายุมากขึ้นมากขึ้นหน้าที่การงานมากขึ้นสิ่งต่างๆมากขึ้นความมั่นคงมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเชื่อไหม เราก็ยังไม่มีความสุขที่แท้จริงอยู่ดี เราก็ยังถวิลหาต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆอาจจะไม่รู้จักจบจากสิ้น หรือ ถึงปลายทางณจุดหนึ่งแล้วอายุมากขึ้นแก่มากขึ้นลูกเมียหรือว่าไม่มีภาระอะไรแล้วอ่ะทุกคนดูแลตัวเองได้หมดแล้วอ่ะก็เป็นคนประเภทที่สองก็กลายเป็นคนเจ้าสำราญไป คนเจ้าสำราญนี่คือ ฉันไม่กังวลอะไรแล้วเกี่ยวกับอนาคตฉันไม่หวังอะไรแล้วฉันจะมีแต่ความสุขนะตอนนี้ บางคนมันมากเกินไป มันอาจจะ บางคนสำมะเลเทเมา บางคน คือทำตัวประมาทเกินไป ประมาทต่ออนาคตที่มันจะเกิดขึ้นร่างกายเราไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจมันแล้ว ก็เลย พัฒนาต่อไปเป็นคนรูปแบบที่สาม ก็คือคนที่หมดอาลัยตายอยากแล้วคือมันสุขจนเบื่อแล้วอะณตอนนี้ก็ไม่มีความสุขแล้วอนาคตก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วไม่หลงเหลืออะไรแล้ว เนี่ยแหละคนประมาณเนี้ยถึงจะตระหนักรู้ได้ว่าเฮ้ย มีคนแบบที่สี่อยู่นะ ก็คือฉันก็มีความสุขไอ้ กับไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย เล็กๆก็พอ
อืม
ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรมากเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มีความหมาย ถึง ลูกเมียไม่สนใจแล้วหรือลูกหลานไม่สนใจแล้วแต่ฉันก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีคุณค่า ต่อความหมาย ต่ออีก 10-20 ปีต่อไปข้างหน้าก็ได้มันก็ยังมีความหมายอยู่ ทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันก็เป็นความสุขที่แท้จริงแล้ว คือคนประเภทที่สี่พี่ว่ามันเป็นการหล่อหลอมรวมกัน ระหว่างคนสามประเภทนี้ คือก็ต้องตระหนักรู้ก่อนว่าคนสามประเภทนี้เป็นยังไงแล้วเราใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ ถ้าเราเลือกที่จะเป็น คนแบบใดแบบหนึ่ง เราก็จะเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆหรือพัฒนาเป็นคนอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจคนทั้งสามแบบนี้แล้วอะ พี่ว่าเราก็จะเป็นคนแบบที่สี่ได้เลยนะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่า มีแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามให้เลือกประยุกต์ใช้ดูอะ แต่เราทำมาทั้งชีวิตนะคนแบบที่หนึ่งเนี่ย ทั้งชีวิตเลยนะเราดิ้นรนทำมาทุกอย่างคิดดูดิ ทำงาน ตั้งแต่เรื่องเรียนก่อนเรื่องเรียนตั้งใจเรียนเพื่อได้ใบใบหนึ่งมาได้ใบใบหนึ่งมา ใบใบนั้นก็ทำให้เราอ่ะมีงานการทำมีงานการทำความรู้ที่เรามีเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เงินผลตอบแทนเราก็จะได้มากขึ้นได้มากขึ้นเราก็สร้างความสุขมากขึ้น สร้างความสุขมากขึ้นเราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งต่างๆมากขึ้น มีลูกมีเมียเราก็ต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็หาไปเรื่อยๆไม่ได้จบไม่ได้สิ้น เราจะมีความสุขที่แท้จริงได้ก็ต่อเมื่อ เขาสบายแล้วเขา พึ่งตัวเองได้แล้ว กว่าจะถึงจุดนั้นน่ะ เราต้องรอถึงจุดนั้นเหรอไม่ใช่พี่ว่าเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน